ฟังนะครับคุณวันคำว่าบ้านสำหรับผมคือสถานที่ที่สงบร่มเย็นบ้านที่หรูหราแต่เต็มไปด้วยกองไฟคำดา่าคำสาปแช่งสถานที่แห่งนั้นแปลว่าบ้านสำหรับผมเลยครับ <f irm> เงินค่าสินสอดทางเราต้องเป็นฝ่ายยกให้คุณพ่อคุณแม่ของเจ้าสาวไม่ใช่หรอครับการยิบยืมสินสอดเนี่ยมันเป็นธรรมเนียมของแม่มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว คุณแม่จัดการลาออกจากงานให้น้องสไยเรียบร้อยแล้วค่ะเสียดายความรู้ความสามารถคะ่ะอุตส่าห์สอบบรรจุได้อะถ้าคิดจะทำงานนอกบ้านน่ะก็ต้องไม่มีผัวตั้งแต่แรกสิยะตอนนี้ไม่มีคนรับใช้ฝากน้องสะไยลาวันช่วยจัดการทุกอย่างในบ้านก็แล้วกันนะไอเด็กโง่ไม่รู้จะเกิดมาให้อับอายทำไมหรือพะนกโง่ นพปัญญาอ่อนเขาก็เลยไม่เคยรักนบเลยอ่ะอีพีษอีพาพี่วันให้มาตามไปแดกข้าวเราต้องแกแ้แค้นนางวันมันกล้าเหยียบเราขนาดนี้มันต้องโดนสั่งสอนอุย <c oughs> ตายน้องล่าวันยังม,มีชีวิตอยู่อีกเหรอจ๊ะ <c oughs> คิดว่าโดนไฟคกอตายไปแล้ววันไม่สนใจหัวงอกหัวดำคุกสถานเดียวนางวัน